I'm the one.
สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมาเก็บอ่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สุกเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บสตรอเบอรี่ไปเยี่ยมให้เพื่อน เพื่อนไม่สบาย ก็เลยว่าจะเก็บสตรอเบอรี่สดๆไปให้ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ ไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ
I got your butt. You got my hair. Yes, I got I decided to get my leg back. You got one leg.
สำหรับนกอ่ะมัน กินได้หมดแล้วเนี่ย
I got your leg, Maria. I get my arm back. I got your hand back. Now you have to get my body part back. I got your hand. Oh. No. I got your head.
สตรอเบอรี่มันไอตัวทากมันมากินนกก็เลยต้องรีบเก็บนะคะทุกคน
One leg. You got one leg. I got. I got your other leg.
ไม่อยากให้มันสุกในต้น เพราะว่าเวลาทากมันกินน่ะ มันกินเกลี้ยงเลยค่ะ
Marie, you got no leg. How? I got Maria's leg. Oh, okay.
นี่คือลูกลูกที่พอดีกินแล้วนะคะไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้ อันนี้พวกนี้ยังไม่สุก
Ow!
Not again.
You want me, cheeky monkey?
เราต้องมาต่อสู้กับไอ้ตัวทากอะตัวทากมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน
I see a lot. I see a lot. You want me, you cheeky monkey. I won. You just look at my face. Guys, what's the race? No, guys, we just go soccer. No, guys, let's take a D V D.
ตัวนี้เป็นอีกพันธุ์นะคะเพื่อนๆ สีแบบว่าแดงแบบแดงสดมากๆ แดงสดแบบสดจริง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สดมาก เดี๋ยวนกจะชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคนละพันธุ์กันอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็ฝั่งกันนี้ มันดกมากนะคะ คือหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยเห็นไหมเม็ดเยอะมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สตรอเบอรี่จากสวน เดี๋ยวจะเอาไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนที่เขาไม่สบาย กินสตรอเบอรี่สดๆ จากสวน วันนี้ไปแล้วนะคะ อังกฤษอากาศดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ